ถ้าชอบเรื่องราวที่มีสาระหาฟังยากเพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ช่อง kanalab สวัสดีครับ เรื่องที่จะได้รู้หลังจบคลิปนี้ที่มาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจากพระราชวิสัยทัศน์ในรัชกาลที่6จากพระนิพนธ์ในสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพจากหนังสือชีวประวัติของพระยานครพระราม เมื่อถึงรัชกาลที่6พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชปรารภถึงเงินที่ชาวเมืองไทยได้เรี่ยไรกันสร้างพระบรมรูปทรงม้าถวายสนองพระเดชพระคุณในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราชเมื่องานรัชมงคลมีจำนวนเงินเหลือจากที่สร้างพระบรมรูปอยู่กว่า1 ล้านบาทใครจะทรงสร้างสิ่งอนุสรณ์ซึ่งเกิดประโยชน์แก่บ้านเมืองตอบแทนชาวเมืองไทยด้วยเงินรายนั้น รัชกาลที่6ทรงพระราชดำริว่าโรงเรียนมหาดเล็กหลวงซึ่งสมเด็จพระบรมชนกนาถรัชกาลที่5ได้ทรงตั้งไว้เป็นประโยชน์แก่การปกครองให้ชาวเมืองไทยอยู่เย็นเป็นสุขแต่ว่าประโยชน์ยังได้เพียงในการปกครองหัวเมืองควรจะขยายประโยชน์ของโรงเรียนนั้นให้แพร่หลายไปถึงการอื่นๆในฝ่ายพลเรือนให้ทั่วกันรัชกาลที่6จึงโปรดให้ขยายการโรงเรียนมหาดเล็กหลวงเป็นโรงเรียนข้าราชการพลเรือนรัชกาลที่6ยังพระราชทานเงินเหลือสร้างพระบรมรูปทรงม้านั้นให้ใช้เป็นทุนและรัชกาลที่6พระราชทานที่ดินผืนใหญ่ของพระคลังข้างที่ที่ตำบลปทุมวันรวมทั้งตึกที่สร้างไว้ให้เป็นวังซึ่งเรียกกันว่าวังกลางทุ่งสำหรับให้ใช้เป็นโรงเรียนด้วยพนักงานจากโรงเรียนข้าราชการพลเรือนนั้นโปรดให้มีกรรมการคณะหนึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตัวฉันหมายถึงสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเป็นนายกให้พระยาศรีวรวงศ์คงเป็นอธิบดีอยู่เหมือนอย่างโรงเรียนมหาดเล็กหลวงได้ย้ายโรงเรียนจากพระบรมมหาราชวังไปอยู่ที่วังกลางทุ่งตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2459 เป็นต้นมาต่อมาสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเกิดอาการเจ็บป่วยทุพพลภาพต้องกราบบังคมทูลขอเวรคืนตำแหน่งนายกกรรมการโรงเรียนข้าราชการพลเรือนเมื่อสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพออกจากตำแหน่งนายกกรรมการแล้วในปีพุทธศักราช 2459 นั้นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงโปรดให้ขยายการโรงเรียนข้าราชการพลเรือนเป็นมหาวิทยาลัยให้มีนามว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและทรงพระกรุณาโปรดให้สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเป็นที่ปรึกษาของมหาวิทยาลัยต่อมาและนี่ก็คือเรื่องราวพระราชวิสัยทัศน์ในรัชกาลที่6เรื่องราวของการศึกษาไทยจากประวัติโรงเรียนมหาดเล็กหลวงสู่โรงเรียนข้าราชการพลเรือนกลายมาเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีดังเล่ามานี้นั่นเอง เพราะทุกเรื่องราวล้วนมีคุณค่านึกถึงประวัติศาสตร์นึกถึงKANA LABช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์